เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Contraband Police ใน part ที่ 13 กันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยโอ้โหรถมารอเป็นที่เรียบร้อยละ แต่เดี๋ยวก่อนเรามาดูกระดานตรงนี้ก่อนนะ ระเบียบการรับสมัครนะ ก็เพื่อป้องกันเศรษฐกิจของประเทศการขนส่งสินค้าจากประเทศทางใต้จึงถูกจำกัดไว้ ชั่วคราวนะ โดยการตัดสินใจของพรรคจำนวนสินค้าสูงสุดต่อหมวดหมู่อาหาร 6 เครื่องใช้ในครัวเรือน 3 แล้วก็เคมีเนาะ 4 แล้วอันนี้ผู้ลักลอบสินค้าโอ้โห 5 รายการเลยนะ ก็อันนี้รถสีแดง เลขทะเบียนบางส่วนเนาะ แล้วก็กระจกแตก 2 ราชอาณาจักร AK แล้วก็ อายุคนขับ 51 โอเคนะ เอาละรถคันแรกเข้ามาก่อนเลยนะ รถคันสีแดง คันนี้น่าจะสีแดงนะ โอเค สวัสดีครับ โอ้โห ไม่พูดไม่จาเลยนะ
Istu albarak
ลงมาด้านล่างก่อนเลยนะ
gasta
ลงจากรถเลย
Ada kaszarny to ilio pochwyćtaj tasze.
อย่างนี้ต้องตรวจให้ละเอียดนะ รถคันสีแดง ซ่อนอะไรมาหรือเปล่า โอเค เกะรถไม่มีอะไรนะ นี่ไง เป๊ะเลยนะ เอาละดูสิ ลักลอบขนอะไรมา โอ้โห แอลกอฮอล์ เก็บ มีเงินไหม มีเงินจ่ายหรือเปล่า ล้อหลังอีก
Ać turwa durasz.
นี่ โอเค ไม่มีเงินจ่ายก็ต้องเข้าคุกนะ
Taju, siem rachowy.
ไปอยู่ในคุกไป
Szorek.
โอเค เรียบร้อยนะ ตอนนี้มีผู้ลักลอบ2คนเนาะ โอเค
Asmanieta.
เอาละ
Snego dajna.
เราก็ต้องมาหา ของเถื่อนกันต่อนะ ตึ๊บตึ๊บ ในรถไม่มีอะไร ล้อด้านนี้ไม่เจออะไรเลย ซ่อนเอาไว้ตรงไหนหรือเปล่า ต้องตรวจให้ละเอียด เอ๊ะ เหมือนเห็นอะไรอยู่หลังเบาะหรือเปล่า โอเค ไม่น่ามีนะ หน้ารถล่ะ นี่ไง แอบเอาไว้หน้ารถ กันชนหน้าไม่มีนะ โอเค เรียบร้อย แล้วกันชนหลังล่ะ เอา ซ่อนไว้ตรงไหนเอ่ย โอเค หลังคาไม่มีอะไร น่าจะหมดแล้วนะ เอาละจะเก็บกวาดพื้นที่นิดนึง โอเค นะ เอาละคันต่อไปเข้ามาได้นะครับ ทีนี้ก็เหลือผู้ลักลอบ อีก4คนเนาะ ตรงนี้ โอเค สวัสดีครับ ขอดูเอกสารหน่อยนะครับผม แล้วก็ ลงมาจากรถด้วยนะ อย่างแรกเลยตรวจรถก่อนเลยนะ ขนอะไรมาเยอะแยะครับเนี่ย นี่ เอาออกมาให้หมดนะ ตรวจสินค้าก่อนเลย ถังน้ำมัน3แล้วก็เตาแก๊สเนาะ แล้วก็ตู้เย็น โอเค ไม่มีอะไรซ่อน โอเค เก็บคืนสินค้าไปนะ แล้วก็ยืนยันสินค้านิดนึงนะ ถังน้ำมัน3โอเค สินค้าก็ตรงกันนะ แล้วก็ตรวจสอบรถนิดนึงนะ ไม่มีแป้งตางู โอเค แล้วก็เดี๋ยวมายืนยันเอกสารนิดนึงนะ เลขทะเบียนเนาะ HUZ นะ 2840 PL โอเค ถือว่าป้ายทะเบียนตรงนะครับ แล้วก็ ตรวจเอกสารด้วยนะ ฮะ แล้วก็หมายเลขเดินทางนะ วันหมดอายุ โอเค หนวดเองหายไปไหนครับเนี่ย อายุละ 43 หน้าตาไม่ตรงกับรูปอีกแล้ว โอเค
Или он это бурду меню сиденья?
น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วก็สภาพรถน่าจะโอเคอยู่ ไม่มีอะไรแตกเสียหาย เอาละนะ สำหรับคันนี้จริงด้วย น้ำหนักรถ น้ำหนักไม่เกิน โอเค รถน่าจะถูกมั้ง รถก็ถูกต้องนะ เอาละ แล้วก็ มา คนนี้เข้าไปไม่ได้นะ รูปหน้าตาไม่ตรงกัน โอเค
Barasto sika.
เอาละรถคันต่อไปเข้ามาได้ครับ คันนี้ก็รีบๆไปได้แล้ว ไป ไป สวัสดีครับ คนดูเอกสารนะครับ นี่ โอเค รถคันนั้นผิดอะไรไปเยอะ รายการสินค้า เอ๊ะ เมื่อกี้เราตรวจถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอ ระเบียบการรับสมัคร เดี๋ยวก่อนนะ อาหาร กับเครื่องครัว 3 สารเคมี 4 โอเค ก่อนอื่นเลยลงมาจากรถก่อนนะครับ เอาละ หน้าตาตรงกันนะ ตรวจเอกสารก่อนเลย โอเคมาถึงชื่อนามสกุลไม่ตรง แล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทางไม่ตรงอีกนะ วันหมดอายุอีก อายุ 27 นะ เอาละผิดเยอะมาก ก่อนอื่นมาตรวจสินค้าก่อนเลยนะ ชึบชึบ ชึบชึบโอเค เอาออกมาให้หมด ตรวจนะ โอเคนะ สินค้าก็น่าจะมีประมาณนี้
好的。
เก็บคืนสินค้า โอเค ปิดประตูไป แล้วก็ยืนยันสินค้านะ เครื่องซักผ้า 2 ผงซักฟอก 1 แล้วก็ปุ๋ย โอเค สินค้าไม่ตรงอีกแล้ว โอเค สินค้าไม่ตรง แล้วก็ เลขทะเบียน GYR เนาะ GYR 2052 NW โอเค ถือว่าตรงนะครับ แล้วก็สภาพรถยางแบน 1 ไม่มีไฟแตกนะ ไฟไม่แตกแต่กันโซนหน้าหาย แล้วก็กระจกหายด้วยนะ โอเค น่าจะมีประมาณนี้ แล้วก็ขอตรวจสอบอะไรนิดนึงนะ ไม่เจอแป้งตางูนะ โอเค ในรถก็ไม่มีอะไร เอาละรถคันนี้ไม่มีสิ่ง ผิดกฎหมายนะ แต่ก็ให้เข้าประเทศไม่ได้นะ ไม่อนุมัตินะผม โอเค เอาละรถคันต่อไปเข้ามาได้ครับ แล้วก็รีบๆขับไปได้แล้วนะ สวัสดีครับ ขอดูเอกสารหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ ลงมาจากรถด้วยนะครับ เอาละหน้าตาตรงกันเนาะ ตรวจเอกสารก่อนเลย หมายเลขหนังสือเดินทาง ชื่อนามสกุล ตรวจให้หมดนะ วันหมดอายุ แล้วก็อายุด้วย 39 โอเค เอกสารถูกต้องหมดเลยนะ แล้วก็น้ำหนักรถนะ น้ำหนักไม่เกิน เอาละ มาตรวจสอบรถกันต่อนะ ป้ายทะเบียน XIW 1196YW โอเค ถือว่าถูกต้อง ด้านในรถเรามีอะไรหรือเปล่า ไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย โอเค ล้อไม่มี แล้วก็เอกสาร เอาของลงมาให้หมดนะ วัตถุ Wi-Fi 4เนาะ โอเค
At Maduro.
เก็บสินค้าคืนไปนะ เดี๋ยวมาดูป้ายตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ สารเคมีเนาะ น่าจะผ่านเข้าไปได้อยู่แหละ เอาละ แล้วก็สภาพรถ รู้สึกว่า รถมันเอียงๆหรือเปล่า สภาพรถก็โอเคอยู่นะ ไฟไม่แตก ไม่มีอะไรเสียหาย โอเค
Ilio Melosza, atmaszajaś.
คันนี้น่าจะผ่านเข้าไปได้อยู่มั้ง เอาละ น่าจะเข้าไปได้แหละ อนุมัติไปเลยนะ
Tupsaja, aciobaczysta.
โอเค รถคันต่อไปเข้ามาได้ครับ เข้ามาเลยนะครับ โอ้โห ยางแบนมาเลยนะเนี่ย แล้วก็กันชนหน้าก็หาย โอเค หวังว่าคันนี้จะถูกต้อง ยอดเยี่ยม
Snego dajnara.
โอ้ สวัสดีครับ ขอดูเอกสารหน่อยนะครับ
Aroska propsza. Atmatur.
แล้วก็ลงมาจากรถด้วยนะ หน้าตาตรงกันนะ ตรวจก่อนเลยนะ ชื่อนามสกุล ตรวจให้หมด แล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทาง วันหมดอายุนะ แล้วก็อายุคนขับด้วยนะ 35 อย่างแรกเลย ขอขึ้นบนรถแป๊บหนึ่งนะ มีสิ่งผิดกฎหมายไหม ไม่มีนะ แล้วก็สินค้าเยอะมาก เอาละ เดี๋ยวเอาสินค้าลงจากรถก่อน ชึบชึบชึบ โอเค เตาแก๊ส1 ปูนซีเมนต์4 ตู้เย็นอีก1 โอเค แล้วอันนี้ลังอะไร ลังแอปเปิล2กระสอบมันฝรั่งอีก1 น่าจะหมดแล้วนะ โอเค
Wać was idu?
เอาละ คืนสินค้า
Rosko warisz.
เดี๋ยวมายืนยันสินค้ากันก่อนเลยนะ เตาแก๊ส1 โอเค ปูนซีเมนต์4เนาะ กระสอบมันฝรั่ง1 แล้วก็รังแอปเปิล2เนาะ โอเค ถือว่าถูกต้องหมดนะ แล้วก็น้ำหนักรถล่ะ น้ำหนักไม่เกิน โอเค รถน่าจะถูกแหละนะ โอเค รถถูกต้อง แล้วก็ความเสียหายรถนะ ยางแบนกันโซนหน้าหาย แล้วก็มีกระจกแตกไหม กระจกไม่แตกนะ ไฟหลังล่ะ ไฟหลังก็ไม่แตก
Medorado hurka.
โอเค
Ilio Mailatusia.
น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง หมวดหมู่อาหารเนาะ 6 แล้วก็เครื่องใช้ในครัวเรือน 3 เครื่องใช้ในครัวเรือน 3 โอเค ตู้เย็น เตาแก๊ส น่าจะเข้าไปได้อยู่มั้ง โอเค เอาละ คันนี้น่าจะเข้าไปได้แหละ อนุมัติไปเลยนะครับ
Rado tuksaya man.
โอเค
Atbaczysta.
แล้วก็น่าจะไม่มีรถข้ามพรมแดนแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะมืดแล้วด้วยนะ ขับรถเดินทางดีๆนะครับ ผ่านไหม ผ่านไหม โอเค ถือว่าถูกต้องนะ แต่ได้เงินมาน้อยจัง ผิดตรงที่ กระจกแตก เอ๊ะ แต่เราไม่เห็นนะ มันแตก โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วเนาะ แล้วก็มานอนดีกว่านะ น่าจะไม่มีอะไรทำละ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะผม บ๊ายบาย